Destructor Astro Toilet เป็นตัวละครฝ่าย Astro Toilet ขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เป็นหน่วยต่อสู้กับศัตรูขนาดไททันหรือไซส์เดียวกัน ซึ่งอาวุธของ Destructor Astro Toilet นั้น จะเป็นปืนเลเซอร์ 4 กระบอก กับปืนยิงลำแสงอีก 2 กระบอกที่ติดอยู่ข้างๆ แถมยังมีโหมดพุ่งชนที่จะเปลี่ยนรูปร่างของตนเอง เพื่อใช้ความเร็วในการโจมตีศัตรู บทบาทของ Destructor Astro Toilet นั้น จะโผล่มาปะทะกับเหล่า Skibidi Toilet ในการต่อสู้ในเมือง และได้ปะทะกับ Titan TV Man 2.0 จนสามารถเกือบชนะ Titan TV Man ได้ แต่ก็โดนขัดขวางจากพี่รัฐ Cameraman และก็พลาดท่าโดนพี่ Titan TV Man จัดการลงไป และล่าสุดพี่แกก็โผล่มาเป็นกระสอบทรายให้อัปเกรด Strider Speaker Man โชว์พลังนั่นเอง